สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูแนนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูแนนนะคะก็จะมาสอนเด็กๆนะคะในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ เขียนตัวภาษาอังกฤษค่ะ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูแนนนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ เขียนภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่และก็ตัวพิมพ์เล็กค่ะ มีตัวอะไรกันบ้างคะเด็กๆทราบไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ก็มีตัว Q ตัว R ตัว S ตัว T เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Q เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์แล้วใส่หางทางด้านขวา Q R ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งทางขวา แล้ววาดหางเฉียงลงไปทางขวา R S ลากเส้นโค้งซิกแซกลงมา S T ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน T
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ตัว Q ตัว R ตัว S แล้วก็ตัว T ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูแนนก็มีการบ้านให้เด็กๆ2หน้านะคะ จะเป็นหน้าไหนนั้นไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ การบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือหน้าที่ 12 นะคะ แล้วก็หน้าที่ 13 นะคะ ในหน้าที่ 12 นะคะ คุณครูแนนก็ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนนะคะ ตัว Q แล้วก็ตัว R นะคะ ส่วนหน้าที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นการเขียนตัว S แล้วก็ตัว T ค่ะ เด็กๆคนไหนนะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีนะคะ ให้ครูแนนด้วยนะคะ ค่ะ แล้วคุณครูแนนนะคะ ก็รอดูนะคะ ผลงานของเด็กๆนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะก็คือหน่วยที่มีชื่อว่า I can do it นะคะก็คือว่าหนูทำได้หรือว่าฉันทำได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคะเด็กเห็นภาพไหมคะภาพแรกนะคะทางซ้ายมือนะคะก็คือเป็นการเปิดประตูค่ะเด็กๆทำได้ไหมคะ ภาพต่อมานะคะภาพทางขวามือนะคะเป็นภาพปิดประตูค่ะ ค่ะเปิดประตูนะคะภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า open door open door นะคะส่วนคำว่าปิดประตูนะคะจะใช้คำว่า close door close door นะคะเด็กๆลองฝึกออกเสียงนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยนะคะลองฝึกนะคะเปิดปิดประตูเด็กๆเปิดปิดกันได้ไหมคะ ค่ะรูปต่อมานะคะเด็กเห็นไหมเอ่ยทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กผู้ชายคนนี้กำลังล้างจานนะคะล้างจานนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า wash dishes wash dishes นะคะก็คือการล้างจานนั่นเองค่ะเด็กๆแต่ละคนล้างกันได้ไหมเอ่ยนะคะลองให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกนะคะจะได้เป็นหนูทำได้ค่ะ ค่ะเด็กๆคะรูปต่อมานะคะเด็กคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ยคะเด็กๆถูบ้านนั่นเองนะคะหรือว่าทำความสะอาดบ้านค่ะภาษาอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่า clean the house clean the house นะคะคือทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านหรือเปล่าคะ เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปกันนะคะ เอาละค่ะรูปต่อมานะคะก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะเด็กๆแต่ละคนแปรงฟันกันเองได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะแปรงฟันนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า brush teeth brush teeth นะคะคือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะรูปต่อมานะคะก็คือรูปการสวมรองเท้าค่ะเด็กคนไหนยังสวมรองเท้าเองไม่เป็นบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะสวมกันเองได้แล้วใช่ไหมคะค่ะสวมรองเท้านะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า wear shoes wear shoes นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะมาถึงภาพสุดท้ายกันนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะก็เป็นการอาบน้ำค่ะ มีเด็กๆตอบได้หลายคนเลยนะคะ ค่ะการอาบน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า take a shower take a shower นะคะ ก็คือการอาบน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนยังอาบน้ำไม่เป็นนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยสอนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเป็นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะคะ กิจกรรมที่เด็กสามารถทำได้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ว่าหนูทำได้ค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า I can do it นะคะ เอาละค่ะ คุณแนนนะคะก็อยากเห็นนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ มาคนละ1กิจกรรมนะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพนะคะ และส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณแนนจะรอดูอยู่นะคะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณแนนก็ต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ